จังหวะนี้มาที่จอร์ดี้อัลบาพลิกหนึ่งทีโอ้โหไปแล้วมาที่มาคาแรดฟอร์ดดึงไปอีกหนึ่งทีอื้อหือ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการพลิกบอลโดยใช้แค่อนาล็อกอย่างเดียว แล้วก็จะมาสอนดูจังหวะเวลาการพลิกด้วยว่าจังหวะไหนควรพลิก จังหวะไหนไม่ควรพลิกนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่ามันจะทำยังไงนะ เวลาการพลิกบอลโดยใช้แค่อนาล็อกแค่อย่างเดียวนะ ก็ไปดูกันเลยครับ มาอย่างเช่นจังหวะนี้ของผมให้เดลิกให้มาจอร์ดี้อัลบานะ จังหวะนี้ให้เราดูคู่ต่อสู้นะว่าเขาเข้ามาหรือยังนะ ถ้าเขาเข้ามาปุ๊บให้เรากดอนาล็อกเฉียงลง ห้ามเฉียงเข้าในนะทุกคนนะ ห้ามเข้าในเด็ดขาดไม่งั้นมันจะติดนะ ให้เราเฉียงลงปุ๊บมันก็จะได้แบบนี้เลย อีกจังหวะหนึ่งเห็นไหมปุ๊บเขากำลังจะเข้าให้เรากดอนาล็อกรอไว้ปุ๊บแบบนี้ เอาจับบอลปุ๊บให้เรากดอนาล็อกหรือว่าเราจะกดรอไว้เลยก็ได้ ถ้าเขาวิ่งเข้ามานะ แต่ถ้าเขายังไม่วิ่งเข้ามาเราอย่าเพิ่งกดนะ ให้เราเหยียบบอลไว้เฉยๆก่อนนะ เวลาเขาวิ่งเข้ามาแล้วเราค่อยกดเฉียงลงแบบนี้มันก็จะได้แบบนี้เลยนะ ห้ามหักเข้าในเด็ดขาดนะทุกคนนะ นี่คือข้อห้ามเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะติดแล้วก็โดนฉกไปได้นะครับ ก็คือนี่แหละก็คือเทคนิคการพลิกบอลง่ายๆนะทุกคนนะ โดยใช้แค่อนาล็อกอย่างเดียวนะทุกคนนะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ